นี้ที่จริงเนี่ยไอ้คลิปนี้นะมันเผยแพร่มาตั้งแต่วันที่2 กุมภาแล้ว2 กุมภาหรือ2 เมษาเนี่ย มันเผยแพร่มานานแล้ว แต่เพราะเมื่อวานนี้เราไปแจ้งความกับกองปราบ เอาเรื่องนี้ไปแจ้งความ พวกรัฐบาลและนักการเมืองพรรคการเมืองก็เพิ่งจะตกกระจายตื่นเลยทำตามเราบ้าง เลยทำตามเราบ้าง ถ้าเราไม่ทำ นายกมันก็ไม่ทำเพราะไอ้คนที่ทำร้ายใน จ้วงจาบสถาบันก็คือลูกน้องของพวกรัฐบาลนั่นเอง นะ ใครก็คงปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าโกตินี่มันขึ้นเวทีเป็นริ้วล้อเป็นลูกน้องในหน้าเหลี่ยม มันมีอำนาจบาดใหญ่เดินทางวันเวลานี้ถ้ามันเดินทางนี่ปิดถนนหัวท้ายเลยมันเคยมาที่วัดหลักสี่ไอ้วัดหลักสี่เนี่ย มางานศพนี่มันให้ตำรวจปิดหัวปิดท้ายตำรวจระดับผู้กำกับขับรถให้มันนั่ง คิดดูกันแล้วกัน เราก็นึกว่าขบวนเสด็จที่ไหนอ๋อโกติเสด็จเอง ปิดหัวปิดท้ายถนนให้มันวิ่งอย่างสบายใจเฉิบเลย นี่แหละ แต่แล้วรัฐบาลจะปฏิเสธความรับผิดชอบนี่ก็มาประมาณว่ามาอ้างว่าตัวเองไม่ยุ่งเกี่ยวก็เลยทำแก้เก้อสักหน่อยแจ้งความจับถามว่าจะกี่วันให้มันจับ กี่วันมันจะจับได้เนี่ยเอาพวกเราลองว่ามันกี่วัน ชาติหน้า น้ำท่วมหลังเป็ด ก็ไอ้ ตั้งไอ้ตั้มไอ้ตั้มอะไรจนปัดนี้เนี่ยยังไม่มีปัญญาจับมันได้เลยอ่ะ เนี่ยนี่คือตำรวจไทยรัฐบาลไทย ยังจับมันไม่ได้ถึงทุกวันนี้เลย ไม่งั้นไอ้โกติก็อีรอบเดิมไม่งั้นเราจะไม่รอให้ตำรวจจับ เราจะช่วยกันไปล่าตัวมันมาเอง หลวงปู่มีวิธีการ ด้วยหัวใจของนักรบกล้าที่อยู่ในวิญญาณตลอดมามีกรรมวิธีมียุทธวิธี เดี๋ยวจัดให้โกติเอ๋ยโปรดรอไปก่อน ถามว่าอย่างนี้อาฆาตพยาบาทไหม ก็บอกแล้วว่า ชาติ ศาสตร์กษัตริย์ ชีวิตนี้เป็นพลี ยกให้แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครไออีผู้ใดมันบังอาจ ก็ขออนุญาต ขออนุญาตที่จะต้องกระทำการให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าเราไม่ยอมรับการกระทำนั้นๆเด็ดขาด แล้วเวทีนี้เราก็มี มุมคิดของเรา มีอุดมการณ์ในการต่อสู้ของเรา เรามีอุดมการณ์สีขาวด้วยหัวใจสีขาวเป็นนักรบกล้าของพระราชาใช่ไม่ใช่ แล้วมาวันนี้พระราชาโดนรังแก แล้วเราจะมาอวดอ้างว่าตัวเองเป็นนักรบกล้าเราไม่ต้องถึงขั้นที่จะมาปฏิญาณตนสาบานตนเหมือนกับข้าราชการตำรวจทหารว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสตร์กษัตริย์จะยอมตายถวายชีวิตเพื่อปกป้องราชบัลลังก์และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราไม่ต้องถึงขั้นนั้น แต่เราสำนึกอยู่ในหัวใจตลอดแต่ไอ้พวกที่ประกาศออกมาเปล่าๆแล้วก็ถวายสัตย์ปฏิญาณน่ะอยากถามว่าเวลานี้ทำอะไรอยู่ ทำอะไรกันอยู่ไอ้พวกถวายสัตย์ปฏิญาณน่ะ ทำอะไรกันอยู่ เพราะฉะนั้นทั้งทหารทั้งตำรวจทั้งข้าราชการที่ถวายสัตย์ปฏิญาณน่ะ ทำอะไรอยู่ในหลวงโดนย่ำยีขนาดนี้ โดนประจานเหยียดหยามดูถูกดูหมิ่นขนาดนี้ พวกนี้ทำอะไรอยู่ งั้นเขาไม่ทำเวทีนี้จะทำพรุ่งนี้เราจะไปช่วยกันทำ เนี่ย เห็นพรุ่งนี้ 8:30 อย่างช้านะลูกมาพร้อมกันรวมพลคนรักสถาบันรวมพลคนรักในหลวง แล้วเราจะเคลื่อนทัพใหญ่ของเรา ออกไปตามหา หรือออกไปติดป้ายประกาศออกไปทำภารกิจและหน้าที่อ้ออย่าลืมเอาของแถมไปด้วยช่วยกันไปแจกใบด้วย ถือว่าเป็นกำไรเป็นของแถม ล่ารายชื่อสนับสนุน3สภาพรุ่งนี้เราก็จะเอาติดไปด้วย เราจะเดินไปขึ้นรถไปเรื่อยแหละ นะไปที่ไหนบ้างไป9แห่งด้วยกัน ไป9ที่ด้วยกันพรุ่งนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยลูกแต่ไม่ต้องห่วง นะ หลวงปู่ บอกว่าเราต้องปลอดภัย นะเราต้องปลอดภัยไม่ต้องกังวลใจ นะหลวงปู่มีวิธีจัดการบริหาร งั้นพรุ่งนี้ก็เรียกรถไว้20คันรถบัสพอไหมลูก เอาสัก100คันไหม 20 คันนี่พอนะข้าราชการพรุ่งนี้หยุดได้เลยเนี่ยศูนย์ราชการเนี่ยบอกพรุ่งนี้จะไปช่วยชาติแสดงความกตัญญูต่อพระเจ้าแผ่นดินหน่อย นะดูซิว่าปลัดกระทรวงอธิบดีจะว่ายังไงไหนๆก็ใกล้จะหยุดแล้วนี่สงกรานต์ใช่ไหมพรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหม มาเลยลูกหยุดมาเลย นะไปร่วมขบวนกันแสดงความจงรักภักดี เดี๋ยวเราเอารูปในหลวงไปด้วยนะเรามาสู้เพื่อต่อสู้เพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใครมีรูปในหลวงก็เอาติดมือไปด้วยลูกนะ เดินไปถือธงไปเราจะไปหาใครบ้างบอกไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวมันเปิดซะก่อน เดี๋ยวพวกนี้มันไม่ได้หรอกบอกไม่ได้แต่เราจะไป หาในสถานที่ที่เราเห็นว่าเขาน่าจะต้องสำนึกแล้วก็ทำหน้าที่ของเขาให้มากกว่านี้ เราจึงต้องไปเตือนเขา ไปบอกเขาว่าคุณควรต้องทำอะไรบ้าง ในขณะเดียวกันเราก็ถือโอกาส เอาใบ พิมพ์เขียวชาวนาพิมพ์เขียว สภาศีลธรรมคุณธรรมแห่งชาติแล้วก็พิมพ์เขียว สภาพลังงานไปแจกล่ารายชื่อด้วย เนี่ยพรุ่งนี้ก็มีรถถ่ายเอกสารพวกเราที่มาใหม่ๆยังไม่ได้ทำอะไรก็ ยังไม่ได้ลงชื่อสนับสนุนก็ช่วยกันลงชื่อด้วยลูกนะมัวแต่ไปชวนคนอื่นแล้วเราไม่ได้ช่วยทำตัวเองก็ไม่ได้นะลูกต้องช่วยกันสิ้นเดือนนี้ต้องให้ได้อย่างน้อยเนี่ย2 ล้านรายชื่อหาวิธีช่วยกันคนละไม้คนละมือ แล้วก็ อาสาที่จะไปเป็นเจ้าทุกข์ที่จริงอ่ะคนไทยทุกคนเนี่ย ถ้ารักในหลวงจริงๆนะ ทุกคนดูคลิปเห็นคลิปแล้ว ถ่ายออกมาเป็นตัวหนังสือเป็นภาพ แล้วเอาไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อทุกโรงพักในประเทศนี้ แจ้งให้มันหมดทุกคนไทยที่รักในหลวงทั้งหมดช่วยกันไประดมแจ้งความทุกคน แจ้งให้มันหมด ทุกโรงพัก ในประเทศนี้ ดูซิว่าตำรวจคนไหนมันจะสามารถจับนายโกตีและคนที่จ้วงจาบสถาบันได้บ้างเราจะดูมัน ถ้าไม่มีใครจับได้เลยสักคนหนึ่ง เปลี่ยนตำรวจมาเป็นยามเถอะ หลับเถิดตำรวจกล้าชาวประชาจะคุ้มภัย เปลี่ยนสโลแกนใหม่ ถ้าตำรวจไม่สามารถจับคนที่จ้วงจาบหมิ่นสถาบันได้เนี่ยนะ ก็กลับบ้านนอนเถอะตำรวจกล้าชาวประชาจะคุ้มภัยเอง เนี่ยเราไม่ถึงขั้นประกาศรัฐาธิปัตย์แต่เราไม่เอารัฐตำรวจอีกต่อไปแล้วเพราะมันใช้การไม่ได้ มันใช้การไม่ได้ มันให้บริการประชาชนไม่ได้มันให้ความปลอดภัยต่อผู้คนที่ทำดีพูดดีคิดดีไม่ได้มันให้ความมั่นใจต่อสุจริตชนไม่ได้ อีกทั้งยังเป็นพวกทุจริตชนบริการทุจริตชนขับรถให้ทุจริตชน ผู้กำกับบางโรงพักเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปโรงพักแรกเลยพรุ่งนี้โรงพักที่ผู้กำกับมันทำหน้าที่เป็นนายสารถีให้โกตีนั่ง เดี๋ยวเราจะไป เพราะฉะนั้นหลวงปู่บอกแล้วว่าเรื่องอื่นเราไม่ยุ่ง แต่ถ้าเรื่องชาติศาสตร์กษัตริย์เวทีนี้ต้องยุ่ง ต้องทำ เพราะนี่คือเป้าหมายนี่คือหลักการและเหตุผลที่หลวงปู่ออกมาจากวัดเพื่อต่อสู้ นี่คือสิ่งที่ เราปล่อยไปไม่ได้ เพราะถ้าสามสถาบันอ่อนแอชาตินี้ก็ไม่รู้จะเหลืออะไร ไม่รู้ว่าจะมีชาติไทยเอาไว้ทำไม เราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง ก็คงจะต้องร้องเพลงชาติเขมรชาติพม่าเรื่อยเปื่อยไป ตอนนี้เนี่ยฝ่ายพวกเสื้อแดงฝ่ายรัฐบาลทรราชและฝ่ายนายหน้าเหลี่ยมอยากจะให้เปิดเสรีการค้าเสรี การติดต่อค้าขายระหว่างประเทศอาเซียนด้วยกันเนี่ยเพื่อให้ไม่มีชาติเขาเรียกว่ารวมชาติถึงขั้นลงมือคิดกันว่าจะใช้เงินสกุลเดียว ถึงขั้นลงมือคิดว่ามันจะใช้เงินสกุลเดียวแล้วมันก็ไปล็อบบี้เขมรล็อบบี้ลาวล็อบบี้พม่า เนี่ยเพื่อจะได้ใช้เงินสกุลเดียว เราจะยอมไหม มันคิดการไกลขนาดนั้น เนี่ยมันคิดการไกลขนาดนั้น เนี่ยความเป็นชาติไทยจะไม่มีละมันจะเอาแบบยุโรปละเอาแบบประมาณว่าใช้เงินยูโรแล้วตอนนี้ยูโรก็เจ๊งแล้ว เนี่ยเศรษฐกิจยูโรพอเจ๊งก็พากันเจ๊งกันเป็นลูกระนาดเลยจนกระทั่งบางประเทศต้องลาออกจากสมาชิกยูโร ไม่ยอมที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมเพราะว่าดึงเอาฉุดเอาเศรษฐกิจของตนตกเหวลงไปด้วยอย่างนี้เป็นต้น นั้นบ้านเมืองไทยแผ่นดินไทยคนไทยหลวงปู่พูดนี่ไม่ใช่เป็นผู้บ้าอัตตาหรือบ้าข้างชาติ แล้วมันผิดตรงไหนนะคนรักชาติอ่ะ มันผิดตรงไหนที่เราจะรู้สึกถึงกำพืชของตัวเราและบรรพบุรุษเรา และกตัญญูต่อพ่อแม่ ปู่ย่าตายายของเรามันผิดอะไรตรงไหน ไอ้คนที่ไม่คลั่งชาติแล้วเป็นใจเป็นทาส แล้วก็ ทรราชทำลายเอกลักษณ์สัญลักษณ์ความเป็นชาติไทยเนี่ยไอ้คนพันนี้มันควรจะให้มาอาศัยในชาตินี้ไหมควรต้องมาอาศัยในแผ่นดินนี้ไหม เนี่ยควรจะต้องให้มันไปหาที่อยู่ใหม่ได้ไหม ที่จริงก็อยากจะชวนไปธรรมศาสตร์แต่ไปตอนนี้ก็คงไม่ได้อะไรเพราะคณะนิติราษฎร์ก็คงจะหลบไปอยู่ไหนแล้วเพราะว่ามันปิดเทอมไง เอาไว้เปิดเทอมแล้วอาจจะรวมพลคนรักสถาบันไปกินไปนอนในมหาลัยธรรมศาสตร์กันสักเดือนหนึ่ง ดูว่าคณะนิติราษฎร์มันไปซุกหัวอยู่ที่ไหนบ้างนะ มองพวกนี้มองเห็นว่าสถาบันเป็นปรปักษ์ เป็นศัตรู แล้วก็หาวิธีจะล่วงเกินก้าวก่ายทำร้ายอยู่ตลอดเวลา เนี่ยอีตอนที่ต้นตระกูล ไทยบรรพบุรุษไทย ต้นตระกูล พระมหากษัตริย์ไทย ราชสกุลไทย ได้พลีเลือดเนื้อและชีวิต ปกป้องแผ่นดินแลกแผ่นดินมาสู้เพื่อให้ได้แผ่นดินนี้มาเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่รู้ว่าเป็นวุ้นอยู่ที่ไหน เป็น เขาเรียกว่าเป็นสัมภเวสีอยู่ในขุมใด ทำอะไรบ้างเพื่อประโยชน์ของแผ่นดินนี้ แค่มีความรู้ไปเรียนจบเมืองนอกมาเป็นอาจารย์สอนมหาลัยก็ใช้สติปัญญาแบบฟั่นเฟือนวิปริต เห็นตัวเองเป็นใหญ่อ้างประชาธิปไตยแล้วไม่ใส่ใจหลักการของบ้านเมืองที่แท้จริงว่าบ้านเมืองนี้อยู่มาได้ด้วยเหตุปัจจัยอะไร เนี่ยประชาธิปไตยแบบไทยๆโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย เป็นประชาธิปไตยที่มีเสน่ห์อยู่ในตัวอยู่แล้วมีเสน่ห์ที่มีพระราชาพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ยิ่งใหญ่เป็นที่ยอมรับของผู้คน แต่พวกนี้พอเข้ามามีบทบาทเป็นครูบาอาจารย์ก็พยายามจะทำลายภาพลักษณ์ของสถาบันจนทำให้เสื่อมศรัทธา และคนนักวิชาการรุ่นใหม่นักศึกษารุ่นใหม่ก็พลอยบ้าปัญญาอ่อนตามไปด้วย พอกลับมาเป็นครูบาอาจารย์ก็ตามเข้าไปด้วย เนี่ยมันจะเพาะเชื้อชั่วอย่างนี้ต่อไปตลอดเวลาเหมือนกับยอมรับคนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ให้มาเป็นครูบาอาจารย์ประมาณเนี้ย นะไม่มีความกตัญญูรู้คุณไม่สำนึกถึงบุญคุณคน สำหรับหลวงปู่แล้วถือว่ารับไม่ได้นะ คนอื่นรับได้ไม่รู้แต่หลวงปู่รับไม่ได้คนอกตัญญูเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่านิมิตังสาธรูปานังกตัญญูกตเวทิตา แปลเป็นใจความว่าเครื่องหมายของคนดีน่ะมันต้องกตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณ เนี่ย ตระกูลไทยบรรพบุรุษไทย ราชสกุลไทยที่ผ่านมาพระราชาพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ใช้เลือดเนื้อชีวิตเข้าพลีเพื่อปกป้องแผ่นดินนี้ แต่ไอ้คนถ่อยพวกนี้มันใช้เลือดกี่หยดกัน มันใช้เงินต่างหากเล่า มันไม่ได้เสียสละอะไรเลยมันมีแต่มากอบโกยแล้วเอาเงินที่มันมากอบโกยมาควาดหัวซื้อคนไทยให้ตกเป็นทาสมัน ดังนั้นเราจะยอมมันไม่ได้ เรื่องนี้ต้องคุยกันยาวคุยกันเยอะและต้องคุยกันมากๆเพื่อปลูกจิตสำนึกลูกหลานไทยว่า อย่าหลงคารมอย่าตกอยู่ในวังวนแห่งความ อกตัญญูที่ผู้คนเขาสวมเขา หลอกล่อเราให้เชื่อ ในหลวงทำงานรับใช้แผ่นดินนี้รับใช้ปวงชนมา60 ปี ไอ้กะเลวกะลาดเหล่านี้เพิ่งจะมามีหน้ามีตามีอำนาจ ทำงานในบ้านเมืองนี้แค่กี่ปีเองมันก็มาลบล้างความดีของในหลวง60 ปีได้แล้วอย่างนี้จะยอมได้อย่างไร อย่างนี้จะปล่อยให้มันลอยนวลอยู่ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นไม่ได้ใครยอมก็ยอมเถอะแต่พุทธอิสระไม่ยอมเด็ดขาด นะ ก็บอกแล้วว่าแม้เหลือคนเดียวก็จะสู้สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย นะเพราะฉะนั้นไม่ยอมเด็ดขาดขอมิวสิกหน่อยลูก
คนไทยปะครับ
อะไรของมึงอ่ะ จะเปิดเพลงรำวงเหรอ เอ้าถามคนไทยหน่อยสิ
ช่วยกันร้องนะครับพี่น้อง
หัวใจถูกแทงกี่คู่ ตามตัวถูกฟันกี่แผล ผู้ไทยตายไปกี่คนแน่ไทยจึงได้แพ้ มาถึงแหลมทอง ลูกไทยกระเด็นไปกี่ท่อน เชิงตะกอนเผาไปกี่หน คอขาดกันไปกี่คน ไทยทุกคนจึงได้ไทยครอบครอง เสียเลือดกันไปเท่าไร เสียใจกันไปกี่ครั้ง น้ำตาของไทยไหลหลัง ทุกๆครั้งที่ถูกเชือนควานทอง เข่นฆ่าไปทำไม เราเป็นคนไทย ด้วยกันทั้งผอง ไทยฆ่าไทย ให้ชาติอื่นครองวิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไร ไทยฆ่าไทย ให้ชาติอื่นครองวิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไร ปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไร ปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไร ครับขอเสียงดังๆของคนรักพ่อหลวงของเราดังๆหน่อยครับพี่น้อง หัวใจถูกแทงกี่คู่ ตามตัวถูกฟันกี่แผล ผู้ไทยตายไปกี่คนแน่ไทยจึงได้แพ้ มาถึงแหลมทอง กระดูกไทยกระเด็นไปกี่ท่อน เชิงตะกอนเผาไปกี่หน คอขาดกันไปกี่คน ไทยทุกคนจึงได้ไทยครอบครอง เสียเลือดกันไปเท่าไหร่ เสียใจกันไปกี่ครั้ง น้ำตาของไทยไหลหลั่ง ทุกๆครั้งที่ถูกเชือนควานทอง เห็น ฆ่าไปทำไม เราเป็นคนไทย ด้วยกันทั้งผอง ไทยฆ่าไทย ให้ชาติอื่นครองวิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไร ไทยฆ่าไทย ให้ชาติอื่นครองวิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไรวิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไร ปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไร
พรุ่งนี้เป็นการเคลื่อนทัพย้ำอีกครั้งว่ามีความหมายต่อแผ่นดินนี้มากหรอก มีความหมายอย่างไรบ้าง หนึ่งก็คือเพื่อแสดงให้ชาวโลกเขารับรู้ว่า คนไทยรักในหลวงมากขนาดไหน นี่คือความหมายที่หนึ่ง ความหมายที่สองก็คือเพื่อแสดงให้ลูกหลานของเรา ลูกหลานเรา เหลนโหลนเราได้รับรู้ว่าในหลวงมีคุณต่อแผ่นดินนี้อย่างไรเราจึงออกมาปกป้อง ด้วยกระบวนการเคลื่อนทัพของพวกเราวันพรุ่งนี้นี่คือความหมายที่สอง ความหมายที่สามก็คือ ทำให้ลูกหลานเราและตัวเราได้เข้าถึงสัจธรรมที่ว่านิมิตตังสาธรูปานังกตัญญูกตเวทิตา แปลเป็นใจความว่าเครื่องหมายของคนดีก็ต้องกตัญญูรู้คุณและกตเวทิตาตอบแทนพระคุณ นี่คือความหมายข้อที่สี่ ความหมายข้อที่ห้าเพื่อปราม และกำราบคนชั่วคนทรยศ คนเนรคุณ คนหน้าด้าน คนไม่ดีคนอกตัญญูให้มันรู้ว่า อย่าบังอาจ ไม่งั้นมึงจะไม่มีแผ่นดินอยู่ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ การเคลื่อนทัพของวันพรุ่งนี้มีความหมายมากหรอก นะ และอีกทั้งก็ยังจะทำให้เป็นที่ประจักษ์ว่าความรักที่เรามีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสถาบันนั้นน่ะ พระองค์จับต้องได้ พระองค์พึ่งได้และเป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่หลั่งออกมาจากหัวใจโดยการเสียสละเลือดเนื้อชีวิตของพวกเราอย่างแท้จริงแม้นพรุ่งนี้ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายแต่เราก็มีใจที่จะให้และเสียสละให้ได้ไหมลูก เพราะฉะนั้น มีความหมายมากลูกนะพรุ่งนี้ถ้าเราอยากให้พ่อเรามีความสุขก็ออกมาแสดงพลังกันเยอะๆทำให้พระองค์มั่นใจว่า พระองค์จะไม่มีใครรังแกพระองค์ได้อีกต่อไปแล้วต่อไปนี้ เนี่ย เราจะอยู่ข้างพ่อของเรา รักษาพ่อเรา ถนอมพ่อเราปกป้องพ่อเราและทำให้พ่อเรามีความสุขและกำจัดเสี้ยนหนามของแผ่นดินให้สิ้นไปจากแผ่นดินไทยให้ได้จากพลังของพวกเรา ผู้เป็นลูกกตัญญู งั้นพรุ่งนี้ 8:30 พร้อม 9 โมงล้อหมุนหวังว่าทุกคนคง ชวนลูกชวนหลาน เด็กที่ปิดเทอมมาลูกชวนมันมา ลูกหลานเราถ้าวันนี้เราไม่สอนริ้วรอยแห่งความงดงามให้เขารับรู้วันข้างหน้าเขาจะรู้ไหมว่ากตัญญูคืออะไร ตอบแทนพระคุณทำอย่างไร งั้นพรุ่งนี้ชวนมาลูกหลานทุกคนที่ปิดเทอม จูงมาไม่ต้องถึงคำว่าอุ้มนะลูกถ้าอุ้มไม่ต้องเอามาเดี๋ยวจะมานั่งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวป้อนนมกันประเจิดประเจ้อเอาแค่ว่าจูงมาชวนมา เนี่ยพากันมา หลวงปู่เตรียมรถไว้ให้20 คันรถบัสปรับอากาศอย่างดี นั่งเย็นๆสบาย แล้วก็อย่าลืม เอาของแถมไปไล่แจกเขาด้วย ถือว่าไปก็ได้โชคสองต่อ คือทำสองเรื่องไปเวลาเดียวกันไม่ขาดทุนหรอก